โจทย์กำหนดให้ f ของหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่ง สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือ f inverse สองมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อ่ะน้องก็ดูนะครับ สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันเป็น f inverse แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็น f เฉยๆ ดังนั้นน้องก็ใช้เทคนิคแทนค่ากลับกันนี้นะครับ ถ้า fa เท่ากับ b น้องจะได้ว่า f inverse b จะเท่ากับ a เทคนิคแทนค่ากลับกันนี้นะครับน้องมันหมายความว่า f เมื่อเปลี่ยนเป็น f inverse ค่าตรงนี้ของน้องต้องสลับที่กัน a ต้องมาอยู่ตรงนี้ และ b ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ น้องใช้เทคนิคแทนค่ากลับกันนี้ ตรงนี้น้องจึงได้เป็น f inverse ของ เอาค่านี้มาแทนตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่งเท่ากับ เอาค่านี้มาแทนตรงนี้ น้องก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง x บวกหนึ่งอ่ะน้องก็ดูนะครับ อันนี้มัน f inverse สอง ตรงนี้มัน f inverse ของหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่งดังนั้นเมื่อเทียบกันแล้วสองก็คือหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่งนะครับอ่างั้นพี่ถามน้องนะครับ x ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ ค่านี้ ถึงมีค่าเป็นสองครับหนึ่งส่วนสอง x ลบหนึ่งมีค่าเป็นสองน้องย้ายลบหนึ่งมาไว้ฝั่งนี้จะกลายเป็นบวกหนึ่งน้องก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง x เท่ากับสองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งมีค่าเป็นสามน้องย้ายสองขึ้นมาคูณฝั่งนี้สามคูณสองน้องก็จะได้หกดังนั้นถ้าเกิดน้องเอาหกมาแทนค่า x ตัวนี้ ค่าตรงนี้ น้องก็จะได้ออกมาเป็นสองนะครับ ซึ่งน้องแทน x ตัวนี้ด้วยหก x ทุกตัวที่มันอยู่ในสมการนี้น้องก็ต้องแทนด้วยหกด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับน้อง f inverse สอง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสองคูณกับหก บวกหนึ่ง สองตัดหกได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ดังนั้นนะครับน้องสิ่งที่โจทย์ถาม f inverse สอง ก็จะมีค่าเป็นสี่นะครับ สี่ก็ตรงกับตัวเลือกที่สองดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อสองโอเคนะครับ